只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 5 ไม่ต้องนึกถึง ไม่ต้องรอ โยโจระสำระสาย อีเหอเป็นศูนย์กลางระลอกคืน โศกนาฏกรรมครั้งนี้ ลำพังเพียงเมืองอีเหอ ก็มี 24 สกุล และ 40 กว่าตระกูลแม่ทัพน้อยใหญ่ประสบเคราะห์ นักเลงในท้องถิ่นที่ถูกสังหารมีไม่ต่ำกว่า 700 คน พวกที่เกี่ยวข้องพัวพัน ส่วนมากถูกเนรเทศไปเสริมกำลังตามชายแดน หมู่เจ้าถิ่นที่เลือกรักษาตัวรอดเป็นยอดดี จากรายงานของหน่วยข่าวกรอง บัดนี้ไร้ความอาฆาตแค้นเคือง เนื่องเพราะคนตายไปมาก จึงมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้น นอกจากพื้นที่สำคัญที่ถูกทางการยึดครอง เศษน้ำแกงที่เหลือก็มีจำนวนน่าดูชมทีเดียว หลังจากสีเฟิ่งเหนียนเข้าเมืองแล้ว ก็เลิกม่านขึ้นมองออกไปหลายครั้ง เห็นทั้งสายตาเย็นชา ชาชิน ข้างแขน หวาดกลัวและชิงชังแตกต่างกันไป เขากลับมาถึงจวนแม่ทัพ ส่งเหยียนและหวังซีห้ายังไม่กลับมา สถานการณ์ตอนท้ายในอีเหอ ทั้งสองคนนี้ไม่ได้ยื่นมือเข้าแทรกโดยตรง ส่วนมากเป็นหวงฝูผิงและหวังเผยฝังดำเนินการ สีเฟิ่งเหนียนก็ไม่ทราบว่า ทั้งสองคนที่มีความเห็นทางการเมืองต่างกัน ฉะไหนถึงรวมตัวกันได้ ตอนแรกที่ลากสองคนนี้มา ก็มีเจตนาให้ซ่งเหยียนรับตำแหน่งปลัดเปียเจี้ยของโยโจ ให้เป็นผู้ช่วยของหูขุยข้าหลวงตรวจการคนใหม่ที่ถือกำเนิดจากแม่ทัพหยุด มิใช่ว่าไม่เชื่อใจหูขุย แต่พ่อสีโจของเปยเหลียงในอนาคต มีแนวโน้มว่าบุญบูต้องส่งเสริมและคานสมดุลซึ่งกันและกัน แนวโน้มเช่นนี้ ไม่ได้จำกัดแค่ตำแหน่งแม่ทัพและข้าหลวงตรวจการ ส่วนหวังสีห้าซึ่งมีความรู้โดดเด่นเหนือผู้ใดในเปยเหลียง เหมือนว่ามาเพื่อขจัดความไม่เป็นมงคลให้โยโจ ที่เกิดลมคาวฝนโลหิตเกิดเรื่องอัปมงคลไม่หยุดหย่อน ยิ่งกว่านั้นสำนักศึกษาถ้ำชิงลู่ ก็ต้องการนักวิชาการที่ออกหน้าออกตาได้มาประจำการ เหมือนเรื่องยากที่การเริ่มต้น ปัญญาชนเดินทางมาเปยเหลียง คงไม่อาจยัดเข้ามาในแวดวงขุนนางเปยเหลียงในรวดเดียว ต้องดำเนินการไปทีละขั้นตอน ยิ่งกว่านั้น ในหมู่บัณฑิตผู้มีการศึกษา ย่อมต้องมีพวกปะปนบรรเลงอีคอยลักไก่ สำนักศึกษาถือว่าเป็นที่คัดกรอง แบ่งบัณฑิตปัญญาชนออกเป็นระดับต่างๆโดยคร่าวๆสีเฟิ่งเหนียนนั่งในห้องตำราเรียบง่ายของหวงฝู่ผิง ตำรับตำรามีไม่กี่เล่ม กระทั่งการประดับตกแต่งก็ขาดพร่อง เป็นห้องจืดชืดคลึ้มเย็น เหมือนนิสัยใจคอของหวงฝู่ผิง เขาพลิกเปิดสมุดภาพไม่เข้าขั้นเล่มหนึ่ง เอ่ยโดยไม่เงยหน้า เข้ามา ผู้ที่เข้ามามีแซ่ว่าหลิว เป็นหัวหน้าจารชนในอีเหอ รายงานสิ่งที่ได้พบเห็นในวันนี้แก่เปยเหลียงอ่อง ล้วนเป็นคำสนทนาระหว่างซ่งเหยียนและหวังสีห้า ที่แท้หลังจากสองคนนี้ประจักษ์กับข่าวโลหิตของโยโจแล้ว ต่างรู้สาเหตุ และไม่มีความเห็นต่างในการจัดการสกุลหวงแห่งอีเหอ แต่เรื่องริบทรัพย์สินของลูกค้าที่มาฟังนิทานในเหลาสุรา ทั้งสองมีความคิดเห็นแตกต่างกัน หวังสี่ห้า คิดว่า65คนที่อยู่ในเหลาสุรา ไม่มีความผิดถึงขั้นเปยเลียงอ๋องต้องลงโทษหนักเช่นนั้น ซ่งเหยียน ที่สนับสนุนสำนักนิตินิยม คิดว่าทั้ง65คนผิดโดยไม่อาจชดใช้ เดิมทีไม่ผิดจากที่คาด ซ่งเหยียนรับตำแหน่งปลัดเปียเจี้ยของโยโจ ส่วนหวังสีห้าควบคุมดูแลวิชาการการเมืองของหนึ่งโจ ทั้งสองเร่งรุดมาโยโจ ต่างถกเถียงกัน ไม่มีใครยอมลงให้ใคร จึงเดิมพันกัน หากพบว่าใน65คนไม่มีผู้ใดเคยกระทำผิด ถือว่าหวังสีห้าชนะ ทั้งสองจะสลับตำแหน่งกัน ซ่งเหยียนถึงกับกล่าวว่าเขาชนะแน่อย่างไม่ต้องสงสัย ต่อไปตำแหน่งยังคงเดิม แต่ต่อไปหวังสีห้าหากเจอซ่งเหยียนต้องคำนับด้วยมารยาทพิธี เหมือนขุนนางขั้นต่ำกว่าปฏิบัติต่อขุนนางขั้นสูงกว่า ฟังถึงตรงนี้ สีเฟิ่งเหนียนก็วางตำราลง ยิ้มเอ่ยว่า แต่เท้าทั้งสองช่างมีอารมณ์สนทรี จะไล่ตรวจสอบทั้ง65คนไปทีละคนหรือ จารชนหลิวเอ่ยเสียงเบา มิใช่เช่นนี้ หวังสีห้าเลือกมา3คน สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า พวกบัณฑิตมีศักดิ์ศรี กลัวว่าจะชนะโดยไม่ขาวสะอาด เจ้าเล่าต่อ เลือก3คนไหน จารชนอีเหอที่มีรูปลักษณ์ไม่โดดเด่นสะดุดตา เอ่ยเสียงนอบน้อม แบ่งเป็นเฉาเซิงลูกหลานสกุลเฉาแห่งอีเหอ ชีเฟิงเหนียนเจ้าของร้านแพรพลันฉีจี้ และหานไหลไฉชาวบ้าน เฉาเซิงเป็นลูกค้าเก่าของเหล่าสุราจิ้งอีซวน สกุลเฉาเป็นตระกูลลูกหลานแม่ทัพชั้นปลายแถว ชีเฟิงเหนียนเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านฝ่ายหญิง มีชื่อเสียงไม่เลวบนถนนซีต้าของอีเหอ ส่วนหานไหลไฉ แซงเข้ามาซื้อสุราดื่มในเหลาสุรา จริงๆแล้วไม่มีเงิน แอบหลบฟังนิทานอยู่ด้านหลัง เรื่องเหล่านี้ ทั้งซ่งเหยียนและหวังสีห้า ต่างอ่านเอกสารอย่างละเอียดแล้วหลังจากเดิมพันกัน ในชั่วเผาไหม้ธูปหนึ่งดอก หวังสีห้าเลือกออกมา3คน ซ่งเหยียนก็พยักหน้าเห็นด้วย สีเฟิ่งเหนียนลุกขึ้น เอ่ยว่า หวังสีห้าเชื่อว่าจิตใจของมนุษย์แต่เดิมก็ดีงาม แต่ละคนล้วนมีเรื่องลำบากใจที่ไม่อาจเอ่ยกล่าว ที่ซ่งเหยียนศึกษามา คือสันดานเดิมของมนุษย์นั้นเลวร้าย การถกเถียงของทั้งสองคนไม่ใช่การต่อสู้ทางศีลธรรม แต่เป็นการต่อสู้ของจิตใจมนุษย์ที่อยู่นอกตำรา ให้ข้าเดา ผู้ที่พ่ายแพ้ย่อมเป็นหวังสีห้า จารชนหลิวลังเลไปครู่หนึ่ง ก่อนรวบรวมความกล้าเอ่ยว่า เฉาเซิงมีคดีฆาตกรรม2คดีติดตัว ส่วนชีเฟิงเหนียนและหานไหลไฉ ตามหลักแล้วก็สมควรติดตาราง สีเฟิงเหนียนโบกมือกล่าวว่า สถานที่อย่างเปยเหลียงกระทำผิดนั้นง่ายมาก ไม่กระทำผิดก็ยากแล้ว จารชนหลิวนิ่งเงียบ สีเฟิงเหนียนยิ้มกล่าวว่า คราวนี้ หลายตระกูลในเมืองอีเหอกำลังกอบโกยผลประโยชน์กันยกใหญ่ หลิวจิงซิง เจ้าแย่งเงินทองจากมือพวกเขามาได้ ถือเสียว่าเป็นค่าแรงของพวกเจ้า ไม่มีเหตุผลให้พวกเจ้าลำบากแล้วได้แต่มองตาปริบๆแต่พวกไม่ทำงานกลับคลองความได้เปรียบไปหมด แต่ข้าบอกไว้ก่อน ครั้งนี้เป็นกรณีพิเศษ ไม่ใช่หลักเกณฑ์ใหม่ในการปฏิบัติงานของพวกเจ้าในภายภาคหน้า หลิวจิงซิงยิ้มอย่างยินดี แต่ยังคงดูไม่เจ้าเล่ห์ ใบหน้าดูซื่อๆสีเฟิงเหนียนถือตำราขึ้นมาอีกครั้ง หลิวจิงซิงขอตัวออกไปอย่างรู้จักกาลเทศะ ขณะก้าวข้ามธรณีประตู ปลายหางตาเหลือบเห็นแม่นางน้อย ถึงกับสะดุ้งโหยง ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ หลิวจิงซิงไม่ทันสังเกตเห็นนาง นางนั่งยองอยู่ข้างแจกันสูงเท่าครึ่งตัวคน สบตากับหลิวจิงซิง เขารีบเก็บสายตากลับมา ก้มหน้าแล้วปิดประตูห้อง หลิวจิงซิงเพิ่งออกไปได้ไม่นาน ซ่งเหยียนก็มาเคาะประตูห้องแล้วเข้ามา สีเฟิงเหนียนใช้ตำราชี้ไปที่เก้าอี้ที่อยู่ตรงกันข้าม ซ่งเหยียนนั่งลงอย่างผ่าเผย สีเฟิงเหนียนเอ่ยเยาว่า หวังสีห้าที่ปรึกษากงเฉา วิ่งเข้ามาชนกับดักของเจ้าเองแล้ว ซ่งเหยียนไม่แปลกใจที่สีเฟิงเหนียนรู้เรื่องในวันนี้ ระยะนี้ในเมืองอีเหอมีแต่สายของเปยเหลียง เขาเอ่ยอย่างจนใจ หวังซีห้าเป็นขุนนางบุญที่ค่อนข้างยืดหยุ่นแล้ว ยังเป็นเช่นนี้ แสดงว่าการปกครองของเปยเหลียงยังต้องแบกภาระหนักหน่วงและประสบความยากลำบากยาวนาน สีเฟิงเหนียนเอ่ยกับแม่นางเฮอเฮอ รบกวนนำสุรามาสองกา นางจากไปโดยไร้ซุ้มเสียง และนำสุรามดเขียวกลับมาสองกา สีเฟิงเหนียนแบ่งให้ซ่งเหยียนหนึ่งกา ถอนหายใจเอ่ยว่า เมื่อก่อน รู้ว่าเป็นเจ้าบ้านเองนั้นไม่ง่ายดาย แต่ต้องมานั่งในตำแหน่งนี้เอง ถึงรู้ว่าไม่ง่ายดายอย่างไร ต้องต่อสู้กับคนอย่างสกุลหวงของอีเหอ ต้องสู้กับคนดีอย่างหวงฉางและหวังซีห้า ทั้งยังต่อสู้กับฟ้า เมื่อก่อน ฟังเสียงฝนตกชมหิมะถือเป็นเรื่องสำราญ บัดนี้ต้องนึกถึงการเก็บเกี่ยวในพื้นที่ปกครอง ตอนนี้ในมือข้า มีจดหมายลับที่ต้องจัดการอีกเป็นกองพะเนิน มีรายงานว่าพ่อบ้านในจวนอ๋องสมคบคิดกับเจ้าหน้าที่ขุนนางแก้ไขผังวงตระกูลของหลานตนเอง ลูกหลานสกุลลู่ยักยอกผืนนาดี ถูกคนเปิดโปง ผู้อาวุโสสกุลลู่จ่ายเงินหนักเพื่อซื้อภาพลิปิสินแต่ไพร่เป็นของปลอมไม่อาจคืนไม่อาจเปลี่ยนจะอาละวาดโวยวาย อนุปรมาจารย์ผู้หนึ่ง ดื่มสุราเคล้านาลีในเหลียงโจว เกิดคอมเมนต์กับลูกหลานของตระกูลแม่ทัพ ฝ่ายหลังเรียกพวกมารุมทำลาย ฝ่ายแรกลงมือสังหารอำมหิต ทั้งสองฝ่ายล้วนไม่ใช่พวกดีอันใด ตามหลักแล้วต้องสังหารทิ้งทั้งคู่ถึงหมดเรื่อง บุตรชายคนเล็กของเว่ยเทียซันรองผู้บังคับการทัพทหารราบ ลอบเคลื่อนย้ายทรัพย์สินไปยังเหอโจว ลำพังเงินแท้ทองขาวที่ละเมิดกฎก็มีถึง 8-9 หีบ ถูกทหารประจำด่านยึดไว้ มีข่าวแพร่ออกมาว่า ทหารชายแดนลบหลู่ดูหมิ่นลูกสะใภ้ของเว่ยเทียซันรองผู้บังคับการทัพทหารราบ และผู้บังคับการกองร้อยที่กู้ต้าจูเห็นสำคัญจู่ๆก็ถูกคนต่อยตีเจียนตายนอกด่าน ซ่งเหยียนเอ่ยเสียงเรียบ ขอเพียงเป็นครอบครัวย่อมมีความขัดแย้ง ระหว่างพ่อลูกระหว่างสามีภรรยายังมีช่องว่าง นับประสาอันใดกับเปยเหลียงที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยว่า ต่อไปเรื่องน้อยใหญ่ของโยโจ ต้องมอบให้เจ้าหูขุยและหวงฝูผิงไปเหนื่อยกายเหนื่อยใจแล้ว แต่เท้าขนพลบัญชาการเรียกร้องความเป็นธรรมให้เจ้ามาโดยตลอด บอกว่าเจ้ามีกฎหมายวิธีการและอำนาจไปเสียเปล่า กลับไม่มีที่ให้ใช้งาน หวังว่าเจ้าย้ายมาโยโจแล้วจะมีที่ให้เจ้าสำแดงฝีมือ ซ่งเหยียนพยักหน้าเอ่ยว่า สมควรทุ่มเทน้อมสนอง สีเฟิ่งเหนียนไม่ถือกาสุราที่ยังเหลือสุราเกินครึ่ง ลุกขึ้นยืน เดินออกจากห้องตำราพร้อมซ่งเหยียน ฝ่ายหลังอำลาจากไป สีเฟิ่งเหนียนมาพบหวังสีฮา ซึ่งพักชั่วคราวในเรือนข้างของจวนแม่ทัพ บอกเขาว่าจะไปพบคนผู้หนึ่ง หวังสีห้าเดินออกจากจวนตามมาอย่างงุนงง เข้าไปนั่งในรถมาออกจากเมืองอีเหอมาถึงชานเมือง ที่นี่มีคลองส่งน้ำเส้นหนึ่งคอยหล่อเลี้ยงบึงอ้อให้เจริญงอกงาม ผลผลิตของเปยเหลียงไม่อุดมสมบูรณ์ต้นอ้อที่ใช้ได้สารพัดประโยชน์จึงมีค่าดังหญ้าพันตำลึงทอง ใกล้บึงอ้อมีหมู่บ้านเล็กริมน้ำ ลมเย็นพลิ้วแผ่ว สีวสันต์อบอุ่นละมุน เดินบนถนนดินเล็กแคบ กลิ่นต้นอ้ออ่อนลอยฟุ้งกลางอากาศเด็กน้อยจับกลุ่มกันเด็ดยอดอ่อน สีเฟิ่งเหนียนและหวังสีฮา มาถึงท่าเล็กๆริมน้ำ ต้นอ้อไหวเอ็นแอบอิงกันเป็นทัศนียภาพละมุนตาเปี่ยมเสน่ห์ที่เห็นได้น้อยในเปยเหลียง ในมือสีเฟิ่งเหนียนมีก้านอ้อลักษณะคล้ายขลุ่ยอย่างหยาบ เขานั่งลงบนท่าที่ก่อด้วยหินกรวด เป่าก้านอ้อเสียงแผ่วโผย หวังสีห้าไม่ได้นั่งลงแต่ยืนตรงริมน้ำ คิดในใจว่า ฟานอ๋องหนมอาจไม่พอใจ ว่าเหตุใดตนถึงสงสัยการกระทำในโยโจของฟานอ๋องหนมถึงเดิมพันแบบนั้นกับซ่งเหยียน แต่คงเห็นว่าตนเป็นกึ่งคนรู้ใจ ยังเห็นแก่ไมตรี ถึงไม่ได้ใช้วิธีในแวดวงขุนนางจัดการตน สีเฟิ่งเหนียนหยุดเป่าก้านอ เงยหน้าขึ้น ชี้ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ มีบัณฑิตยากจนเป่ยเหลียงเดินทางไปนครหลวง7 ปี ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จ2 ปีก่อนได้เป็นมหาดเล็กถวายการรับใช้ฮ่องเต้ ปีกลายเป็นหัวหน้ากองประเมินช่วยเจ้าโยหลิงเสนาบดีกรมพิธีการและอินเม่าชนว่าที่อัครเสนาบดี จัดการประเมินขุนนางนครหลวง ปีนั้นเข้าร่วมการประเมินขุนนางท้องถิ่นขั้น4ของหลีหยาง ต้นฤดูวสันต์ ติดตามเจ้าจ้วนรัชทายาทเยือนใต้เป็นการส่วนตัวกลับนครหลวงแล้วก็จัดงานมงคลสมรสครั้งใหญ่ ฮ่องเต้พระราชทานจวนให้ด้วยองค์เอง รัชทายาทและชายาเข้าร่วมงานฉลองมงคลสมรสพร้อมกัน เป็นเกียรติแก่จวนของคนผู้นี้ คืนวันสมรส เทียนแดงเล่มใหญ่ ผ้าแดงคลุมหน้า สตรีนางนั้นแซ่เจ้า บัณฑิตผู้นี้ต่อไปย่อมได้ครองตำแหน่งสูง ใน7 ปีนี้ จดหมายลับที่ส่งมาให้เปยเหลียงมีเพียง2 ฉบับ ฉบับแรก กล่าวถึงผู้ที่ได้รับเลือกเป็นรัชทายาท อีกฉบับคือสุขภาพของฮ่องเต้สกุลเจ้า บัณฑิตที่มีคุณงามความชอบต่อเปยเหลียงเช่นนี้ เขียนลงท้ายในจดหมายลับ2 ฉบับ ให้เปยเหลียงบอกต่อคนผู้หนึ่ง เขาหยุดไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยเสียงเรียบว่า ไม่ต้องนึกถึง ไม่ต้องรอ หวังซีห้าถอนหายใจ สีเฟิ่งเหนียนกล่าวสืบต่อ ก่อนบัณฑิตผู้นี้จะประสบความสำเร็จ ที่นี่มีจารชนของกลุ่มอภิฆาตเจ้าคอยจับตาอยู่หลายปี ดังนั้น ต่อให้เป็นคำเรียบง่ายเช่นนี้ คนที่คิดคำหนึ่งคนที่รอคอยก็ยังคงไม่เคยได้รู้ หวังซีห้าถามเสียงเบา สตรีลุ่มหลงในรักยังรออยู่อีกหรือ สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้ายื่นมือไปตบตบเสาท่าเรือข้างตัว ตอนนั้น นางส่งบัณฑิตผู้นั้นไปสอบในนครหลวงที่ท่าเรือแห่งนี้ จากนั้นก็ไม่เคยแต่งงาน หากนึกถึงเขา นางก็จะมาที่นี่เพราะเขารับปากนาง ไม่ว่าจะสอบได้หรือไม่ จะกลับบ้านเกิดมาแต่งงานกับนาง หวังสีห้าถอนหายใจ บัณฑิตแบบนี้สตรีแบบนี้ เดิมทีสมควรกลายเป็นคู่สามีภรรยากัน หากเปยเลียงอ๋องจัดงานแต่งให้พวกเขาก็ไม่เกินเลย สีเฟิ่งเหนียนทำเป็นไม่ได้ยินเอ่ยว่า หลังจากปลายปีที่แล้ว นางก็ไม่ได้มารอคนที่ท่าเรือนี้อีกต่อไป หวังสีห้าอึ้งงัน สีเฟิ่งเหนียนโยนก้านอ้อลงน้ำไม่ได้หันหน้ามาแต่ชี้นิ้วออกไปที่ไกลๆนางตายในบึงอ้อและฝังไว้ที่นั่น สีเฟิ่งเหนียนสอดสองมือในชายแขนเสื้อ ข้ามาโยโจ มาอีเหอมาเพื่อสังหารคน หวังสีห้าอย่างเจ้า คิดในใจว่าข้าสังหารผู้บริสุทธิ์ตามอำเภอใจ ข้าคิดว่าพวกผู้ดีมีอำนาจเหล่านั้น ต่อให้บริสุทธิ์อย่างไรก็บริสุทธิ์ไม่สู้สตรีนางนั้น สตรีแบบนี้โศกนาฏกรรมแบบนี้ ในโยโจมีนับไม่ถ้วน บัณฑิตอย่างเจ้า พูดแล้วพูดเล่าว่าตั้งใจทำเพื่อสันติสุขของใต้ล่า ข้าสีเฟิ่งเหนียนรู้สึกว่า สันติสุขของใต้ล่านั้นไกลเกินไป สันติสุขข้างกายใกล้ขนาดนี้ อย่างไรก็ต้องทำให้ดีก่อน สีหน้าหวังสีห้าซีดเผือด สีเฟิ่งเหนียนลุกขึ้นแล้วสะบัดแขนเสื้อ ก่อนค้อมคำนับไปทางสุสานเล็กๆในบึงออ หมุนตัวจากไป ทิ้งหวังสีห้านั่งห่อเหี่ยวอยู่กับพื้น สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงทุ้มว่า โชคดีได้เกิดเป็นมนุษย์ กลับไม่เห็นคนอื่นเป็นมนุษย์ ในเมื่อตนเองไม่เป็นมนุษย์ ในเปยเหลียง อ๋องอย่างข้าเห็นหนึ่งคนสังหารหนึ่งคน นักฆ่าเดนตายโยโจร้อยกว่าคนพลันปรากฏตัวในบึงอ้อ คิดว่าฉวยโอกาสนี้สังหารฟานอ๋องหนุ่ม สีเฟิ่งเหนียนสองมือไพ่หลัง พุ่งชนจนร้อยกว่าคนนั้นร่างแยกชิ้นส่วนในรวดเดียว